สวัสดีครับ ผมก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้อยู่ในรถ Honda CR-V G5 นะครับ ชุดโปรโมชั่น ALPINE 55,000 บาท พร้อมติดตั้งครับ แต่คันนี้ลูกค้าอัพซับวูเฟอร์เป็น Active Sub นะครับของ HERTZ ครับ วางท้ายรถ จูนเสียงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เสียงเบสจะดังข้างหน้านะครับ ถึงแม้ซับวูเฟอร์เราจะอยู่ด้านหลัง ทุกเสียงก็จะดังบนแดชบอร์ดนี้หมดเลย เดี๋ยวลองฟังดูครับ เสียงดี มีเวทีเสียง ตัวนี้เป็นตัว control ของ DSP นะครับ ไว้ปรับ volume ปรับ sub bass เลือก Memory Preset ได้ครับ
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจไปหา ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอดเต็มหัวใจ เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนครวญครำเสน่หา จวบจนวันร่ำลาเพ้อพาฝันเกี่ยวไปแสนไกล
ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคยเลือนหาย กี่หมอกหนาวเหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล ยังเพ้อรำพัน
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มี ฉันนั่งเคียงข้างเธอ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจไปหา รอเธอหวนขึ้นมานั่งเคียงคู่กันเหมือนเก่า เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืน
เสียงดีมีเวทีเสียง สนใจเสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ